ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد وقد قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله إنه هو الغفور الرحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم الحمد لله ข้อชุกร ข้อขอบคุณต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ที่ Allah Subhanahu wa Ta'ala ให้มีวันนี้ขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งเป็นวันที่เรา ชาว ผู้ศรัทธาทั้งหลาย ได้มา ปฏิบัติภารกิจ อันยิ่งใหญ่ ก็คือการละหมาดจุมอะห์ ในวันนี้ ชุกรต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ที่ Allah Subhanahu wa Ta'ala ให้ชีวิต เราท่านทั้งหลายเนี่ย ได้มีชีวิตบน ศาสนา บนอันอิสลาม อิสลามเป็นศาสนาที่ เป็นศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งมา ได้ประทานลงมาให้กับ บรรดามนุษยชาติ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความสำเร็จของมนุษย์นั้น อยู่บนอันอิสลาม อยู่บนศาสนาอันอิสลาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน มาอธิบายและก็มาแจกแจงในการดำเนินชีวิตของเรา มาเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในยุคอดีตกาล มาบอกถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับเราในวันที่เราได้กลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาบอกถึงเส้นทางชีวิตที่เราจะต้องใช้ชีวิตในโลกดุนยาแห่งนี้ เพื่อความปลอดภัยทางเรื่องของ การเป็นอยู่อาหารการกิน คู่ครองคู่ชีวิต รวมไปถึงเรื่องของ การอยู่รวมกันในสังคม นั่นคือ พื้นฐานของการดำเนินชีวิตของพวกเรา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงอัลกุรอานมาเพื่อแจกแจงในสิ่งดังกล่าว พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ มีความ บกพร่องหลายๆด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของ การเปื้อนในเรื่องของการทำบาป เราเป็นมนุษย์ที่เราไม่สามารถที่จะหนีพ้นในเรื่องของ การทำบาป มาตั้งแต่สมัยยุคของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม กุลลุบานีอาดัมขัตตอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ลูกหลานของท่านนบีอาดัมนั้น มีความผิดกันทุกคน วะค็อยรุลขัตตออีน อัตตะวาบุน และคนที่มีความผิดที่ดีที่สุดนั่นก็คือคนที่ได้รับ ความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการเตาบัต ในการกลับเนื้อกลับตัว พี่น้อง ผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ที่รักทั้งหลาย ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อบ่าวของพระองค์นั้นมากมาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนะลิลลาฮิมิอะตุเราะห์มะฮ์ อัลลอฮ์ตะอาลานั้นมีถึงร้อยความเมตตา นะครับ อันซะละมินฮาเราะห์มะตันวาฮิดะฮ์ อัลลอฮ์แบ่งความเมตตาให้กับ ชาวโลกในดุนยานี้แค่หนึ่งความเมตตาเท่านั้น และอีกเก้าสิบเก้าความเมตตานั้นอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้กับบรรดาผู้ที่อัลลอฮ์ พึงพอพระทัย ในวันที่เราจะต้องไปพบกับพระองค์ นะครับ และในหนึ่งความเมตตานั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นให้กับบรรดาจิน ได้มีความรักกัน ให้กับบรรดามนุษย์ได้มีความรักกัน ให้ได้มีให้มีกับบรรดาสิ่งสารสัตว์ต่างๆให้เขาได้ให้ บรรดาสัตว์ต่างๆนั้นได้มีความรักกัน นั่นคือแค่หนึ่งของความเมตตา แต่อีกเก้าสิบเก้าความเมตตานั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะมอบให้ กับผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักเท่านั้น พี่น้องที่รักทั้งหลาย ฉะนั้น ทำยังไงให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตากับเรา นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเงื่อนไขของการ การมักฟิเราะห์ นะครับก็คือการอภัยโทษ พอเราทุกคนลำพังการปฏิบัติคุณงามความดีนั้น เพื่อให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอใจ คงจะยากพอสมควร แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ทุกคนนั้นเข้าสวรรค์นั้นไม่ได้เพราะอิบาดัตของเขา ไม่ได้เพราะความดีของเขาที่เขาทำกันมายาวนาน ไม่ใช่เพราะการยืนยาวของอายุของเขา ที่เขาได้ยืนยัดอยู่บนความดี นะครับ แต่ความแต่การเข้าสวรรค์ของเรานั้นเขาจะเข้าสวรรค์ด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นเงื่อนไขที่จะทำให้อัลลอฮฺตะอาลาเมตตานั้นก็คืออัลมักฟิเราะห์ การที่อัลลอฮฺตะอาลาจะอภัยโทษให้กับเรา ฉะนั้นกุญแจที่อัลลอฮฺตะอาลาจะอภัยโทษให้กับเรานั้นก็คือการเตาบัตพี่น้อง การที่เราได้กลับเนื้อกลับตัว พี่น้องที่รักทั้งหลายเราทำยังไงล่ะ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษให้กับเรา พี่น้องกับวินาทีสุดท้าย ที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เราไม่ได้พึ่งพาอาศัยใคร พ่อแม่ของเราก็ไม่สามารถที่จะยื้อรั้ง วิญญาณของเราได้ สมบัติของเราก็ไม่สามารถที่จะ ซื้อ รังวิญญาณของเราได้ นะครับ เกียรติยศของเราที่เราได้ตำแหน่งมาในโลกดุนยาแห่งนี้มันก็ไม่สามารถที่จะเป็น อิทธิพลในการที่จะยื้อรั้ง วิญญาณของเราไม่ให้ออกจากร่างได้ เมื่อถึงเวลานั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด ไม่ใช่ต้องการความรักของพ่อแม่ ไม่ใช่ต้องการความรักจากเพื่อนพ้อง และไม่ใช่ต้องการความรักจากลูกๆของเรา สิ่งที่เราต้องการในวันนั้นก็คือทำยังไงให้เรานั้นอัลลอฮ์รัก ทำยังไงให้เรานั้นได้มีความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย ได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันกอละลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อาคิรกะลามิฮิ ใครที่ได้กล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ในสุดท้ายของคำพูดของเขาดะคลันญันนะห์ เขาจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่รักทั้งหลาย และในตอนที่เราได้เสียชีวิตไปแล้วนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า เมื่อมีการฝังศพเสร็จ ให้ทุกคนนั่น นะ ยืนอยู่ปากหลุม ฟัสตักฟิรูลิอาคีกุมฟะอินนะฮุนอานะยุสอัน จงขออภัยโทษให้กับ เพื่อนๆของเรา ให้กับมายัด ที่อยู่ต่อหน้าเรา เพราะตอนนี้เขากำลังถูกสอบสวน พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ฉะนั้น วันนี้เราทำยังไงให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาเรา เราก็ต้องทำความดีเพื่อการ อภัยโทษ และเราอย่าได้สิ้นหวัง กับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่รักทั้งหลายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญากับเรา กุลยาอิบาดียัลลซีนะอัสรฟูอะลาอันฟุซิฮิม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะตุซซุมัร อายะที่ห้าสิบสามบอกว่าโอ้บะโอ้มุฮัมมัดเอ๋ยจงประกาศ ต่อบ่าวของฉันเถิดว่า อัลลซีนะอัสรฟูอะลาอันฟุซิฮิมใครที่มีบาปมาก นะครับ เปื้อนไปด้วยกับการทำบาปลาตักนะตูมินเราะห์มะติลลาห์ อย่าได้สิ้นหวังต่อความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนัลลอฮะยักฟิรุซซุนูบะญะมีอะ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษบาปทั้งหมด อินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมเพราะอัลลอฮ์ตะอาลานั้นผู้ทรงอภัยและผู้ทรงเมตตายิ่ง อายะอัลกุรอานในพี่น้องที่รักทั้งหลาย สอนให้เราได้รู้ว่า เราจะมีบาปเล็กหรือบาปใหญ่บาปที่เป็นชิริก บาปที่เป็นบิดอะห์บาปที่เป็นคุรฟาตบาปที่เป็นมักซิยาต อัลลอฮ์สัญญาว่าอัลลอฮ์จะ ลบล้าง ถ้าหากว่าเรานั้น กลับคืนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการ เตาบัต นะครับ มีคนคนหนึ่งในยุคบานีอิสราเอลฆ่าคนมาเป็นร้อย นะครับ เก้าสิบเก้าคนที่เขาฆ่า วันหนึ่งเขาได้เดินไปหานักปรดก็ถามว่าเขานี่สามารถที่จะเตาบัตได้ไหม นักปรดว่าไม่ได้แหละ เขาโกรธจนกระทั่งเขาฆ่านักปรด ไปอีกคนหนึ่ง ครบร้อยคน เดินทางไปถามผู้รู้คนหนึ่ง ถามว่าฉันสามารถที่จะเตาบัตได้ไหม ผู้รู้คนนี้ว่าได้แต่มีเงื่อนไขว่าคุณจะต้องออกจากสถานที่นี้ ไปสู่สถานที่ที่บริสุทธิ์ ผู้ชายคนนี้ก็ เดินทาง พอไปถึงครึ่งทางพี่น้องที่รักทั้งหลายอัลลอฮ์เอาชีวิตผู้ชายคนนี้กลับไป มาลาอิกะฮ์สองมาลาอิกะฮ์หนึ่งมาลาอิกะฮ์เราะห์มัต และมาลาอิกะฮ์อาซาบเนี่ยได้มาทะเลาะกัน คนหนึ่งจะพาไปนรกอีกคนหนึ่งจะพาขึ้นสวรรค์ คนที่ไปนรกเอ่อมาลาอิกะฮ์ที่บอกที่จะพาไปนรกเนี่ย บอกว่าคนคนนี้นั่นยังไม่ปฏิบัติความดีอะไรเลยเขาฆ่าคนมาร้อยคนแล้ว มาลาอิกะฮ์ที่เป็นมาลาอิกะตุรเราะห์มะห์ มาลาอิกะฮ์ที่มีความเมตตาเนี่ยจะพาขึ้นสวรรค์ อ้างว่าคนคนนี้เขาได้ตอบัตตนแล้ว เขาได้ ตอบัตตัวแล้ว อัลลอฮฺตะอาลาเลยส่งมาลาอิกะฮ์อีกมาลาอิกะฮ์หนึ่งมาตัดสินว่าให้วัดระยะทาง ถ้าระยะทางการไปสู่การตอบัตของเขานั้นเป็นระยะทางที่ไกลกว่า นะครับ ระยะทางไหนจะเป็นระยะทางที่ไกลกว่า นั่นคือ เขาสามารถที่จะเอาไปสู่ นรกหรือสวรรค์ นะครับ มีการวัด สุดท้ายระยะทางที่เป้าหมายที่จะไปถึงนั้นมันไกลกว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยตัดสินให้คนคนนี้นั้นเข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺตะอาลา ทั้งๆที่ว่าเขาไม่ได้ละหมาดเลย ทั้งๆที่ว่าเขาไม่ได้จ่ายซะกาตเลยทั้งๆที่ว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติคุณงามความดีแต่เขาจริงใจกับอัลลอฮ์ นะครับ เขาจริงใจกับอัลลอฮ์ที่จะปลดทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งบ้านเกิดของตัวเอง แม้กระทั่งทรัพย์สินของตัวเองแม้กระทั่งลูกเมียของตัวเองแม้กระทั่งบรรดาลูกๆของตัวเองไปสู่ไรล่ะไปสู่การเตาบะห์ อัลลอฮ์ยังอภัยให้ นะครับ ก็มาอีกคนหนึ่งพี่น้องที่รักทั้งหลายคนนี้ทำความชั่วทั่วแผ่นดิน นะครับคนที่ทำความชั่วทั่วแผ่นดินแต่เขามีใจในการที่จะตอบัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาดื่มเหล้าเป็นให้ให้ เขาซีนาเป็นพันๆเขากินดอกเบี้ยทุกวัน บั้นปลายชีวิตของเขา เขายอมละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการดื่มกิน ไม่ว่าจะเป็นการซินา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินดอกเบี้ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลักฉ้อโกง เขาปลดทุกสิ่งทุกอย่าง ในเวลาอันใกล้ที่สุดที่เขาจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺตะอาลาสัญญา นะครับอัลลอฮฺสัญญาเป็นหะดีษอัลกุดซีหะดีษที่อัลลอฮฺได้กล่าวว่าเพื่อยาอิบนะอาดัม โอ้ลูกอาดัมเอ๋ย อินนะกะมาดะเอาตานีวะรอญาวตานี นะทุกครั้ง ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายนั้นได้ดุอา ได้หวัง นะครับ กลับเนื้อกลับตัว กอฟัรตุละกะอะลามา กานะฟีกะวะลาอุบาลี ฉันพร้อมในการที่จะอภัยโทษให้กับท่านวะลาอุบาลียาอิบนะอาดัมฉันจะไม่สนใจว่าคุณจะมาในสภาพใด คุณจะมาในสภาพชิริกถ้าหากว่าคุณทิ้งชิริก ฉันอภัย คุณจะมาในสภาพที่กินเหล้าเมายาถ้ามาในสภาพนั้น คุณตอบัตฉันอภัย คุณมาในสภาพที่ซินา คุณทิ้งการซินาเพื่ออัลลอฮ์ ฉันอภัย วะลาบาลักวะลาบาลากัตซุนูบุกะอานานัสสมา นะครับ ถึงแม้ว่าความบาปของเจ้านั้น ตัวฝ่าแผ่นดิน ซุมมัส ตักฟัรตานี อิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ฉันผิดไปแล้ว ยาอัลลอฮ์ชีวิตของฉันที่ฉันทำมาหกสิบปีเจ็ดสิบปีเนี่ยฉันผิดไปแล้ว อฟัรตุละกะ ฉันอาจอภัยโทษให้กับท่าน พี่น้องที่รักทั้งหลาย แต่ข้ออย่างเดียวว่าท่านอย่าตายในสภาพที่ชิริก อย่าตายในสภาพที่ชิริกไม่ว่าจะเป็นชิริกเล็กหรือชิริกใหญ่พี่น้องเพราะการชิริกนั้นลายักฟิรุลลอฮ์ อัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่อภัยโทษให้เด็ดขาด นะครับ อีกคนหนึ่งพี่น้องที่รักทั้งหลายกลัวบาป ทำบาปมาทั้งชีวิต พี่น้องครับ คนหนึ่งนี่ทำบาปมาทั้งชีวิต สั่งลูกสั่งหลานว่า โอ้ลูกเอ้ย ถ้าฉันตายเนี่ยเผาฉัน นะครับ ถ้าฉันตายเนี่ยให้เผาฉันเป็นขี้เถ้าเลย แล้วก็เอาไปโปรยบนภูเขา ครึ่งหนึ่ง แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งไปโปรยในทะเล อย่าให้มีตัวตนเพราะฉันนี่กลัวการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่รักทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างทะเลให้รวบรวมขี้เถ้านี้ อัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างภูเขาสร้างแผ่นดินให้รวบรวมขี้เถ้านี้ ให้กลับมาเป็นคนเหมือนเดิม นะครับ นะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ถ้าอัลลอฮฺตะอาลาจะอาซาบคนนี้นั่นอัลลอฮฺจะอาซาบให้เขาสุดๆเลย เพราะฆ่าตัวเอง ทำลายตัวเอง นะครับ แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทำเช่นนั้น อัลลอฮฺถามว่าทำไมถึงฐานต้องสร้างลูกสร้างหลานให้เผาตัวเองและก็ไปทิ้งขี้เถ้า แกบอกว่ายาอัลลอฮ์เอ้ย นะครับ ขอชัยตุกะยารับ ฉันกลัวเสียเหลือเกิน ที่ฉันต้องสร้างลูกสร้างหลานเพราะว่าฉันนี่มันมีความผิดไปทางชีวิตของฉันแล้วถ้าฉันไม่ทำบันนี้นั้นฉันจะต้องไปพบการอาซาบอย่างรุนแรง นะครับ ว่าอันตะอะลัม พระองค์ทรงรู้ดี สุดท้ายพี่น้องที่รักทั้งหลายฟะกอฟะรอลาฮูอัลลอฮ์อภัยโทษให้กับเขา เพราะอะไรล่ะเพราะความกลัวของเขา เพราะความกลัวของเขากลัวใครล่ะกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ นี่คือ เราอย่าวิตกกังวล และเราอย่าระทมทุกข์ และอย่าด้อยค่าตัวเองว่าตัวเองนี่คือสกปรก ยิ่งเราสกปรกมากเท่าไรพี่น้องที่รักทั้งหลาย และเราสำนึกตน นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเรา อัลลอฮ์ดีใจกับคนที่ มีความผิดและกลับเนื้อกลับตัว มากกว่าคนที่เดินทางไปกลางทะเลทรายพี่น้อง นอนหลับแล้วก็อูฐสูญ คนที่เดินกลางทะเลทรายคนเดียวพาอูฐไปตัวหนึ่งแล้วก็นอนหลับ สุดท้ายอูฐสูญตื่นขึ้นมาแล้วอูฐไม่มีแล้ว ปัญหาไม่รู้ฉันนี่ไปทางไหน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อูฐลับมาเขาดีใจจนกระทั่งก็บอกว่า เขาอุทานขึ้นมาว่า อุทานในลักษณะการชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือความดีใจของเขา แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดีใจมากกว่าคนคนนี้ที่บ่าวคนหนึ่งได้กลับเนื้อกลับตัวลบมา ที่รีเทิร์นลบมา มาสู่อันอิสลาม มาสู่อัสศอลาห์มาสู่การละหมาดมาสู่การจ่ายซะกาตมาสู่การสุญูดต่ออัลลอฮ์ตะอาลามาสู่การยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยหัวใจที่บริสุทธิ์พี่น้อง อยู่ที่เราว่าเราจะจริงใจหรือไม่ นะครับอัลลอฮ์จะเปลี่ยนความชั่วของเราที่เราทำมาทั้งหมดนั้น อัลลอฮ์ให้กลับคืนสู่ความดี กาเฟรคนหนึ่งที่ว่าเขานั้นกราบไหว้สิ่งอื่นมาตลอดชีวิต แต่วันหนึ่งที่เขาได้กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์นั้น บาปของเขาที่เขาทำมาทั้งหมดนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาให้หลุดร่วงเหมือนกับใบไม้ที่ล่นจากต้นใน ช่วงฤดู ใบไม้ล่นพี่น้องที่รักทั้งหลาย นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกสัญญากับเราว่าอิลลามันตาบะ กลับเนื้อกลับตัว วะอามานะ อีมานต่ออัลลอฮ์วะอามิลซออามัลันซอลิฮาและปฏิบัติคุณงามความดี พี่น้องที่รักทั้งหลายฉะนั้นต้องบริสุทธิ์ใจ ต้องเลิกจากการกระทำที่เป็นมักซิยาต นะครับ นะเลิกจากการกระทำที่เป็นมักซิยาตพี่น้อง ละทิ้ง นะครับและก็ส่งคืนสิ่งที่เป็นฮักกุลอาดัม เราลักของใครมาเอาไปคืน นะครับเราฉ้อโกงของใครมาเอาไปคืน ถ้าเราคืนไม่ได้ไปขอมาอัฟก่อน ก่อนที่เราอีตายเราต้องขอมาอัฟแม้กระทั่งปากกาเล่มเดียวเราต้องขอมาอัฟไม่นั้นต้องไปแบกพี่น้อง ต้องไปแบกในวันนั้นห้าเจ้าของมัน เพื่อนก็เข้าสวรรค์มัดแล้วไอ้นี่แต่แบกปากกาอยู่เลย เพื่อนก็เข้าสวรรค์มัดแล้วไอ้นี่แต่แบกรองเท้าอยู่เลยพี่น้อง นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์สัญญาเอาไว้ นะครับใครนินทาใส่ร้ายป้ายสีใครพี่น้อง รีบกลับคำแล้วก็บอกความดีของเขา เราใส่ร้ายป้ายสีเขาใน Facebook เราก็ต้องไปกลับคำให้กับเขาใน Facebook เช่นเดียวกัน เราไปไปซี่เขาในในหนทางไหนก็แล้วแต่เราต้องไปพูดถึงความดีของเขาในหนทางนั้นไม่ฉะนั้นไม่หลุดพี่น้อง นะครับถ้าเขาตายไปแล้ว วิธีการที่จะตอบัตกับเขาคือดุอา และทำความดีกับลูกๆของเขา ทำความดีกับป้าของเขาถ้าป้าของเขายังมี ทำความดีกับเครือญาติของเขาเพื่อนของเขา ถ้าหากว่าเขายังมีชีวิตอยู่ พี่น้องที่รักทั้งหลายไม่กลับไปสู่บาปอีกแล้ว วัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ฉันไม่ขอกลับไปอีกแล้ว เพราะฉันพร้อมในการที่จะกลับคืนสู่อัลลอฮ์ตะอาลาโดยกับนัฟซุนมุสลิมะด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์อะกูลุกอลิฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม